น้อย พ่อ <laughs> ได้ป่พ่อ อุ้ยเข็มงอเลย
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายนะคะก็จะมีเสื้อนะคะ เสื้อของน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็จะมี กระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้าของน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ นี่ค่ะ มีหมอนค่ะหมอนน้องบุญหลายจ่อยเราค่ะจัดจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะ ของบ้านน้องบุญหลายจ่อยเราก็จะเป็นอ่าเป็นกระติบข้าวนะคะ เป็นงาน handmade ค่ะ สานมือทั้งใบนะคะ ยังไงก็แม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์บ้านน้องบุญหลายจ่อยเราด้วยละกันนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่เพจพายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์แม่นางนะคะ เดี๋ยวแม่นางจะขึ้นให้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ พบกับช่องพายบุญหลายจ่อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ ก็อัปเดตอาการคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ยังท้องเสียอยู่นะคะ ยัง ถ่ายเป็นน้ำอยู่ ตอนนี้เราก็รอ รอคุณหมออลงกรณ์มหรรณพนะคะ มาดู ลูกชายก็ยังกินนมแม่นะคะ อาการก็ร่าเริงดี คุณแม่ก็จะกิน ตอนนี้คุณแม่จะกินแต่อะไรพวกต้นไม้นะคะ จะยังไม่ค่อยกินหญ้าสักเท่าไหร่นะคะ คุณหมอก็จะอ่า คุณหมออลงกรณ์ให้คุณแม่เรากินกล้วย วันละสิบหวีนะคะ เช้าห้าหวี เที่ยงห้าหวีนะคะ ให้กินทุกวัน แล้วก็ต้นกล้วยวันละสองต้นนะคะ เมื่อวานไม่ยอมกินอะไรเลยค่ะ วันนี้กินเยอะมาก แต่ก็อ่าอะไร ยังถ่ายเป็นน้ำอยู่ ดูสิจะ ไม่เคย ตั้งแต่ไม่สบายไม่เคยสวัสดีค่ะเลย คราวนี้จะสวัสดีหรือเปล่าเนี่ย รอดูเขาจะเรียกแม่นางไหม ไม่เรียกไม่ถามเลยนะคะ ตั้งแต่ไม่สบายนี้เนี่ย ตอนนี้เขาจะเรียกจะถามไหม รอลุ้นดู เห็นแล้วก็เป็นห่วงค่ะ ไม่ค่อยได้ นอนแต่หัววันเหนื่อย นี่เสียงใสแจ๋วเลยอยากได้อะไรเนาะออนแม่นางนี่ เดี๋ยวลองเอาเอาหญ้าให้ดูจะกินหรือเปล่ารอลุ้นค่ะ หมอ คุณหมอบอกกินหญ้าได้เดี๋ยวลองเอาหญ้าให้กับไม่รู้จะกินไหม เนี่ยค่ะกองขี้อ่ะจะกินขี้เป็นน้ำอยู่เลย ดูก่อนจะกินไหมโอ้กินกินกินเมื่อวานไม่แตะเลย วันนี้กินด้วย โอ้อีแม่เรา กินแค่นั้นค่ะกินแค่ใบ หิวหิวแล้วเริ่มหิวแล้วเริ่มอยากกินแล้ว ตอนนี้คุณพ่อไปรับคุณหมออลงกรณ์มหรรณพมาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรารอดูว่าคุณหมอมาแล้วท่านจะว่ายังไงบ้างนะคะ กินได้บ่ล่ะลูก กินกินเอ้ยดีใจไหมนางดีใจมากเลย
ตัวแม่เหรอ
คุณหมอมา
ถ่ายกี่วันแล้ว
คุณหมออลงกรณ์มหรรณพมาแล้วนะคะ อันนี้กำลังเตรียมยานะคะ พ่อครับหมอมาทำไมครับพ่อ
มาฉีดหนูลูก
หมอมาฉีดดูลูกบอกว่า
หนูเตรียมตัวร้องเลย
มาห้องดอกเก่งแล้ว ขนาดมือนั้นฟังไมโครชิปยังมาห้อง
ตัวเล็กก่อน
เอาตัวเล็กก่อน
ตัวเล็กก่อน
เอามา
นะครับ
เตรียมเนมเลยครับคุณหมอเลยผมปิดตาอยู่
ผมปิดตาอยู่โอ้ยมัน บอกไปตานี่แท้
ชื่ออะไรตัวเล็กชื่ออะไร
บุญหลายค่ะ
เอาเอาเอาผมปิดตาอยู่คุณหมอเลย เอา เอาเอา
น้อย
เอา
พ่อ
เอาเอา
ได้ป่พ่อ
เอาดิ เอาเลยเอา ยึดเลยครับยึดเลยเอา ยึดเลยแหม ได้ได้ ได้ได้
โอ้ยเข็มงอเลย อะขี้ดื้อโอ้ น้อย คนเก่งคนเก่ง เฮ้ย
นวดแรงๆนวดแรง
ครับผม เรื่องมาตัวเด็ก
โอ้เก่ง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  หลายเทื่อเหรอลูกพ่อพ่อพ่อชินได้แล้ว
ๆน้ำล้างมืออยู่ไหน
พอพอเอาน้ำล้างมือคุณหมอหน่อย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมแลนให้ครับ
เอาใส่ใส่ขันเอาขันเดียว
เมื่อวานนี้ให้หญ้าแค่ไหนก็เหลือแค่นั้นไม่แตะเลยค่ะ
อืม
วันนี้เริ่มกินแล้ว หนูตำไม่นี่ให้ค่ะ หนูตำถ่านให้ทะให้กินอยู่ผสมใส่เกลือใส่น้ำตาลให้ให้ใส่กล้วยให้ลองกินอยู่
กินไหม
กินค่ะ
กินครับกิน
เออใช้ได้
ก้อยอ้อยยังไม่กล้าให้แตะเลยกลัว
เองไม่ค่อยให้อ้อยนะ เอาหญ้าเป็นหลัก
ครับ
พวกอะ พวกอ้อย กล้วยอาหารเสริมให้มันอร่อย
ฉีดมาตั้งประมาณกี่ตัวละห้าสิบหกสิบตัวละ ตัวเปื้อนตัวนึง
อ๋อ คุณหมอ วันนี้คุณหมอไปฉีดมาห้าสิบหกสิบเชือกเพิ่งมาสกปรกก็วันนี้ <laughs> โอ้มาสกปรกเพราะใจ
เองถามเองก็บอกว่าเองบังคับได้ไหม
ผมผม
ถามเรา
ผม
เราเห็นมันเดินแล้วมันยังไม่เชื่องเลย
ครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยคุณหมอ
เออ
เออ
ครับผมก็บอกคุณหมอว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ตัวมันโตแล้วมันต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆไอ้ปล่อยมันโตเดี๋ยวเอาไม่อยู่
ครับ ทำอยู่คุณหมอเดี๋ยวค่อยอันนั้นเอา
หวงละพอง หวงหวงลูกล่ะ
อืม
หวงลูกแล้ว <laughs> ธรรมดากินแต่เมื่อวานกินไม่สนใจ ปล่อยให้ลูกเล่นลูกกิน
ถอยเลยถอย
แต่วันนี้หวงไม่ไม่แค่นี้เลยค่ะ
ถอยเป็นไหมเออถอย
ไม่ยอมให้จอยได้กินเลย
อันนี้แม่แม่สบายสบายคุณหมอ
มันก็ปล่อยเดี๋ยว ไอ้ มันจะเตะตักเลย
<laughs> คุณหมอ
แม่
คุณหมอบอกพอเบอร์
ผมไม่เคยโกหกให้จับให้ใครจับได้คุณหมอ
คุณหมอบอกบอกพ่อเบิร์ดบอกคุณหมอว่าอ่าแม่เนี่ยสบายสบายเลยคุณหมอฉีดได้สบายคุณหมอบอก
นิ่งๆเลยครับ
ถ้ามันเตะหมอแล้วก็จะเอามึงเลยคุณหมอบอก
แม่นิ่งๆเลย อย่าสั่นแต่ลูกสั่นมือทำไมล่ะ
อ้าวแม่ชื่ออะไรนะ
เอาไปเลยครับ
แม่จันทิพย์ค่ะ
ไอ้ทิพย์ ทิพย์ย่างเหรอ
แม่สาวแม่สาว
อ้าวเองเป็นเจ้าของไม่ใช่ไอ้จันทิพย์ตั้งสิบยี่สิบปีแล้ว
เอา นะฮะ
ทำไมเจ้าของใครวะ
ครูแสวงค่ะ
การแสวง
อ้าวหมอนึกว่าของเอง
ไม่ใช่ค่ะพวกหนูเลี้ยงเฉย
โอ้ย
ก็เขาเขาให้เราดูแลโดยเฉพาะเลย
ไม่ใช่ของ ก็เวลาทำอะไรที่ไอ้จันทิพย์มันก็ไปอยู่ ตรงไอ้ที่แสดงลานแสดงแล้ว
ใช่ใช่
ๆใช่ค่ะ
ฉีดเอามาฉีดให้ก็นึกว่าของเองสองคน
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ดูแลเฉยๆค่ะหมอ
โอ้ย โอ้ยเราก็นึกว่าสองคนแม่ง
ใช่ค่ะเป็นคล้ายๆกับ
ตกลูกตกลูกตั้งหลายเชือก
ถ้าเป็นภาษาเราก็ว่าเป็นพลขับ
<laughs>
เขาไว้ใจให้
เรียบร้อยค่ะ
ให้เลี้ยงดูแล้วครับ มันก็ของตัวเอง ครับใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
เราไว้ใจให้เราเลี้ยงดู
เจ้าของผลไว้ใจเพิ่นบอกว่าดูแลเอาเลยเลี้ยงเอาเลยค่ะ
เอาหากินเอา ครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ฉีดยาแล้ว เมื่อเช้าคุณหมอให้ยามากินตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าคุณหมอจะว่ายังไงต่อนะคะ
สักสักเป๊กไหม คนละครับ ฮะ
เฮ้ยมึงจะชัวร์เลยเดี๋ยวโดนเตะ
นี่ คุณหมอฉีดยาให้แล้วเริ่มอยากกินแล้ว แม่จ๋าแม่หนูขอหน่อย คุณหมอบอกว่าอ่า <laughs> คือพ่อเบิร์ดดีใจพ่อเบิร์ดได้ยินเสียงเขาละ
ชอบจังเลยเสียงนี้ หิวแล้วอ่ะ
<laughs> จ๋าแม่จ๋าละ คุณหมอบอกว่าให้ตัดใบตองให้กินอ่า แค่กินได้แล้วก็แบบว่าให้กินหนึ่งใบหมดแล้วก็ให้ค่อยให้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเขาเรียกอย่ากองอะไรอย่างเงี้ย
หิวแล้วดู
อย่ากองให้ให้ให้คุณแม่เลือกเองเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวพ่อทำความสะอาดแป๊บ เห็นไหมคุณหมอด่าด่าพ่อเลยใช่ไหม
คุณหมอด่าพ่อ พ่อพ่อจับ
จ่อยยิ่งจ่อยเนี่ย ให้ความร่วมมือพ่อเลย
พ่อเบิร์ดบอกคุณหมอด่าพ่อแล้วนะ
คุยอย่างดีๆลูกก็คุยอยู่นู่นอย่างดีๆจับได้สบายเลยครับไม่มีปัญหา
มาถึงบ้านนะ
ดิ้นซะ
เข็มงอเลย พ่อไปโม้
ฉีดมาสี่สิบห้าสิบหกสิบเชือกแล้ว ไม่เปื้อน
ไม่ ไม่เปื้อน มาเปื้อนพ่อใจอะ
เปื้อนจ่อย มีวีรกรรมให้ตลอด
พ่อไปโม้กับคุณหมอบอกว่า สบายสบายครับ อ่า จอยฉีดได้สบาย ผมจับได้ไม่ต้องห่วง พอพอมาถึงเหตุการณ์จริงเป็นไงคะ <laughs> คุณหมอเปื้อน ฉีดมาสี่สิบห้าสิบเชือกไม่ไม่เลอะไม่เปื้อนค่ะมาถึงจ่อยเปื้อนครับ <laughs> เฮ้ย ไม่ห่วงอะไรเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าคุณหมออลงกรณ์มาแล้ว ใจชื้นละ ก็อ่ะ มี คืออย่างที่แม่นางแจ้งนะคะ ก็คือคุณหมอให้ทานกล้วยนะคะ ไม่ไม่สุกมากนะคะกำลังสุกพอดีกำลังสุกพอดีวันละสิบหวี แล้วก็ จะมีต้นกล้วย อ่ะวันละสองต้น แล้วก็ใบตองเรื่อยๆนะคะ ให้กินเรื่อยๆนะคะ เนาะแล้วก็หญ้าอะไรเงี้ย ก็อ่ะอะไรกินได้แต่อย่าอย่าอะไร
เดี๋ยวต้องหาบัตรคนใส่ใบกล้วยไว้ครับ
อย่ากินเยอะ อ่า หลักๆก็คือคุณหมอเรา
คือวันนี้ผมไม่ต้องนอนแล้วครับผม
อ่ะ <laughs>
เพราะว่าผมต้องมาป้อนใบกล้วยครับหมอบอกว่า ต้องยื่นให้ทีละใบครับ
ต้องยื่นให้ทีละใบ
ครับถ้ากินหมดแล้วค่อยยื่นใหม่อีกครั้ง
อ่า
คือให้ทีละกองไม่ได้คือผมก็ไม่ต้องนอนครับวันนี้ คืนนี้ไม่ต้องนอนเพราะว่าผมต้องมายื่น
<laughs> ใบกล้วย
กล้วยให้เขาเวลาเขากินหมดก็ค่อยยื่นให้อีก
<laughs> ต้องไปหาต้อง
เป็นคำสั่งคุณหมอครับ
เป็นคำสั่งคุณหมอพ่อเบิร์ตบอกต้องไปหาใบกล้วยมาไว้เยอะๆให้ลูกสาวค่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จอะไรเสร็จน่าจะได้พากันไปออกล่าหา <laughs> อาหารให้ลูกละไปหาใบตองกล้วยให้ลูกละ
ภารกิจครับหาใบตอง
ภารกิจหาใบตองแล้วค่ะ ภารกิจต่อไป <laughs> โดนฉีดตูดเป็นไง ดิ้นจนเข็มงอหมด หิวนมหิวนมอีกแล้ว ทุดนะ จ่อยซ่าค่ะ เดี๋ยวยังไงแม่นางก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณอ่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาทักถามเข้ามา อ่าสอบถาม แล้วก็มาให้กำลังใจนะคะ ห่วงใยครอบครัวเราพายบุญหลายจ่อยนะคะให้กับเอ่อคุณแม่จันทิพย์เรานะคะ ที่ไม่สบาย ยังไงก็ ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ครอบครัวเราด้วยนะคะ ช่องพายบุญหลายจ่อย ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ